เด่นนะพระพุทธไสยาสน์ใหญ่ เมืองเสมาคือสูงเนินไม่ไกล คู่ชาติไทย ครั้งโบราณนานกาล
เอาเร่เข้ามานะเร่เข้ามาเฮฮาเที่ยวงานวัดไทย
ขอเชิญเที่ยวงานการแสดงแสงสีเสียงแห่งเมืองเสมา และเทศกาลถวายผ้าห่มพระนอนหินทราย 1,300 ปี ณ วัดธรรมจักรเสมาราม ระหว่างวันที่ 11 และ 12 พฤษภาคม 2568 ณ วัดธรรมจักรเสมาราม ภายในงานทุกค่ำคืน คุณจะได้พบกับการแสดงศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น พร้อมช็อปสินค้าของดีอำเภอสูงเนินกว่า 30 ร้านค้า พร้อมเช็คอินจุดถ่ายภาพภายในงานและอุโมงค์ไฟประดับ พลาดไม่ได้ พบกับการแสดงแสงสีเสียง เล่าขานตำนานเมืองเสมา และพระนอนหินทราย 1,300 ปี พร้อมชมการแสดงดนตรีโปงลาง จากวงสายแนนลำตะคลอง วงดนตรีโปงลาง โรงเรียนบุญวัฒนา และคืนวันที่ 12 พฤษภาคม ชมลิเกเมืองโคราช คณะระเด่นใจดี มาร่วมย้อนรอยอดีตไปด้วยกัน แล้วคุณจะหลงรักสูงเนิน
เด่นนะพระพุทธไสยาสน์ใหญ่ เมืองเสมาคือสูงเนินไม่ไกล คู่ชาติไทย ครั้งโบราณนานกาล
เอาเร่เข้ามานะเร่เข้ามาเฮฮาเที่ยวงานวัดไทย
ขอเชิญเที่ยวงานการแสดงแสงสีเสียงแห่งเมืองเสมา และเทศกาลถวายผ้าห่มพระนอนหินทราย 1,300 ปี ณ วัดธรรมจักรเสมาราม ระหว่างวันที่ 11 และ 12 พฤษภาคม 2568 ณ วัดธรรมจักรเสมาราม ภายในงานทุกค่ำคืน คุณจะได้พบกับการแสดงศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น พร้อมช็อปสินค้าของดีอำเภอสูงเนินกว่า 30 ร้านค้า พร้อมเช็คอินจุดถ่ายภาพภายในงานและอุโมงค์ไฟประดับ พลาดไม่ได้ พบกับการแสดงแสงสีเสียง เล่าขานตำนานเมืองเสมา และพระนอนหินทราย 1,300 ปี พร้อมชมการแสดงดนตรีโปงลาง จากวงสายแนนลำตะคลอง วงดนตรีโปงลาง โรงเรียนบุญวัฒนา และคืนวันที่ 12 พฤษภาคม ชมลิเกเมืองโคราช คณะระเด่นใจดี มาร่วมย้อนรอยอดีตไปด้วยกัน แล้วคุณจะหลงรักสูงเนิน